มาแล้วครับ เริ่มทยอยเข้ามาหานางพญาแล้วครับ เป็นภาพบันทึกสวยงามเนาะครับเนาะ มาจากค้อนนะครับ ถ้าปล่อยให้ผึ้งเงียบสงบนางพญาก็จะปล่อยฟีโรโมนเรียกผึ้งงานเข้าหาเจ้าของครับ นี่คือการจับนางพญาที่มองหานางพญาครับ นี่ครับนางพญาครับ ตัวนางพญาครับ นี่ครับตัวนางพญา เดี๋ยวจับนางพญานะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ กบยิ้มสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube และ Facebook ท่านครับ ครับมื้อนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาจับผึ้งนอกสถานที่ครับ ผึ้งห้างนี้อยู่กลางบ้านนะครับ ซึ่งผมจะจับเขากล้อง ก่อนจะจับเขากล้องครับ ผมขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์ก่อนครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใส่ก็ จะมีกางเกงยีนครับ เพื่อผึ้งจะปักบดได้ครับ ก็มีหมวกครับ หมวกมีตะข่าย เป็นเสื้อกันฝนครับ เสื้อกันฝน แล้วก็ถุงมือครับ ถุงมือนี่ผมใส่3ชั้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีมุ้งครับ มีมุ้งแล้วก็ ข้างในก็จะเป็นมีดคัตเตอร์ครับ มีดคัตเตอร์ กับแปรงปัดผึ้งครับ หลอดขังนางพญาครับ แล้วก็กล่องครับ กล่องผึ้งครับ ข้างในก็จะมีค้อนนะครับ นี่ครับ แนวพ่นควัน แล้วก็รองเท้าครับ รองเท้าบูทนะครับ อุปกรณ์ผมก็จะมีประมาณนี้ครับ ไปเมืองห้างผึ้งกันเลยครับ ซึ่งผึ้งห้างนี้อยู่กลางชุมชนเลยครับ บ่ได้อยู่ในโพรงไม้เลยครับ นี่ครับ อยู่ขอนไม้ครับ <laughs> จับค้อนคือผึ้งหลวงเลยครับ เป็นอุ้มไม้ครับบ่มี โพรงอยู่ครับบ่มีโพรงไม้โพรงดินอยู่ จับขอนไม้เลยครับ กางมุ้งก่อน เสียง ไก่ตกใจครับ <laughs> เริ่มเอากันเลยนะครับเนาะ ซึ่ง ทางนี้ก็ บ่รู้ว่าจะมีนางพญาบ่ครับ ซึ่งผมจะจับลงค้อนบ่นั่นเดี๋ยวผมจะพิจารณามึงอีกรอบนะครับเนาะ นี่ครับ ถือว่ามีลูกอยู่นะครับเนาะ ที่มองหานางพญาเลยครับนี่ เดี๋ยวสักครู่นะครับนะ ที่มองหานางพญาครับ นี่ครับนางพญาครับ ตัวนางพญาครับ นี่ครับตัวนางพญา เดี๋ยวจับนางพญานะครับ ต้องจับนางพญาให้ได้ก่อนครับ ครับ เอาละครับนางพญาครับ อากาศหนาวแล้วก็เป็นหวัดครับ ปากทางปิดผมก็เอา ขุยมะพร้าวนะครับเนาะ ปิดไว้ครับ เรียบร้อยครับ ผึ้งรังนี้รังน้อยแต่ว่าผมจะเอาลงคอนคือเก่าล่ะครับเพราะว่า รังมันน้อยเราต้องรักษา ให้ได้หลายที่สุดครับ เพื่อจะเพิ่มประชากรผึ้งครับ การจับเข้าค้อนนี่คือเก่าล่ะครับนี่ครับ ค้อนที่เตรียมมา ครับ จับลงค้อนเลยนะครับเนาะ รวงต่อไปนะครับเนาะ ซึ่งก็บ่มีสถานที่ตั้งกล้องครับ โอ้ตกแล้วครับ ได้สองรวงนะครับเนาะ นี่ครับ ถือว่าลูก ผึ้งงานเต็มอยู่นะครับเนาะแต่ว่าอาจจะเป็นรวงน้อยครับสถานที่บ่เหมาะสมครับ เดี๋ยวปาดลงค้อนนะครับ ถือว่าได้สองรวงครับเหมือนแล้วครับ ส่วนนี้ครับนางพญาครับ จะใส่กล่องไว้เลยนะครับ จะพาดใส่กล่องไว้เลยแบบนี้ครับ จะปิดฝาไว้ครับถ้ามาเมืองผึ้งเข้ากล่องนะครับเนาะ ถ้าอยากให้รู้ว่าเราจับนางพญาถืกบ่นั่นเดี๋ยวผมสิ ปิดฝากล่องไว้เลยครับรอผึ้งบินเข้าทางเข้า ปากกล่องเนาะครับเนาะ ผึ้งงานจะบินเข้าหานางพญาบ่ครับเดี๋ยวรอ ลุ้นไปนำผมเลยครับ มาแล้วครับ เริ่มทยอยเข้ามาหานางพญาแล้วครับ เป็นภาพอันที่สวยงามเนาะครับเนาะ มาจากค้อนนะครับ ถ้าปล่อยให้ผึ้งเงียบสงบผึ้งนางพญาก็จะปล่อยฟีโรโมนเรียกผึ้งงานเข้าหาเจ้าของครับ นี่คือการจับนางพญาที่ถูกต้องนะครับ ถ้าจับบ่ถูกนางพญาผึ้งงานก็จะบ่เข้ากล่องหากล่องจั่งซี้ครับ วิธีเช็คง่ายๆครับว่าเจ้าของจับ ถูกตัวนางพญาบ่ครับ เริ่มมาใกล้จะหมดแล้วครับนะครับ กำลังกูเข้าหานางพญาครับ ถึงรังจะบ่ใหญ่แต่ว่าก็มีโอกาส รังใหญ่อยู่ครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้บ่เหมาะสมเนาะครับเนาะ ยามมื้อคืนผึ้งงานอาจจะล่อไฟครับ เห็นแสงไฟ แต่ว่าเราเอาไปไว้ที่สวนเราก็จะบ่มีไฟ ก็สถานที่เหมาะสมก็น่าจะ ได้น้ำหวานอยู่ครับ ครับ รอให้ผึ้งเข้ากล่องหมดพู้นล่ะครับ เดี๋ยวค่อยมาหาหยังมาอุดรูแล้วก็เอากลับไปบ้านครับ นั่งรอสักพักนะครับเนาะ ถือว่าเข้าหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งครับ เรื่องค้อนเก่าก็บ่มีแล้วครับ เอากระดาษอัดรูไปเลยครับ เพื่อจะขนย้ายแล้วครับ อัดรูไว้เพื่อขนย้ายง่ายเนาะครับเนาะ ถ้าจะให้ดีต้อง ขนย้ายยามมื้อคืนนะครับ ถึงจะได้เข้า กล่องหมดครับ แต่ว่านี่ก็ เรามาเอาในนอกสถานที่เนาะครับเนาะ จำเป็นต้อง จับผึ้งเข้า ให้หมดครับ เข้าหมดแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ ถือว่าการ ย้ายกล่องผึ้งกลับไปเลี้ยงที่สวนก็จะประมาณนี้ครับ ครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ ช่องกบยิ้ม Channel ครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ